สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ พาทุกท่านมาชมความสวยงามของวัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ เน้นพาชมความสวยงามนะคะ เพราะว่าประวัติความเป็นมาหรือว่ารายละเอียดก็ ไม่ได้ทราบถึงความเป็นจริง ก็ขอไม่เน้นตรงส่วนนั้นนะคะ เน้นพาชมค่ะ พาชมความสวยงาม เข้ามาจากหน้าประตูวัดก็จะมองเห็นความโดดเด่นขององค์พระอุปคุต นี่ก็ตั้งอยู่หน้า วิหาร นี่เริ่มต้นเก็บภาพกัน เข้ามาก็ด้านขวามือนะคะ จะมีน้ำตกเล็กๆสวยงาม แล้วก็จะมีเป็น ศาลา อันนี้เป็นศาลาที่เราสามารถเข้าไปทำบุญค่ะ จะมีเริ่มจากศาลานิมิตมงคล นี่ก็ ตรงนี้ก็เป็นศาลาที่เราสามารถเข้าไป เช่าวัตถุมงคลได้อยู่บริเวณนี้นะคะ นี่หันมาเก็บภาพความสวยงามอีกมุมตรงจุดนี้ ร่องเสือเต้น บริเวณนี้ก็คือทำบุญ อันนี้ก็จะเป็นเทียนประจำวันเกิดค่ะ ก็จะแยกกันตรงสีนะคะ สีประจำวันเกิด บูชาเสร็จก็มาลอยกันตรงนี้เลย เป็นเทียนลอยกระทง บริเวณนี้ก็เป็นระฆัง ก็สามารถทำบุญระฆัง แล้วก็ ทำบุญในส่วนต่างๆได้อีกด้วยค่ะ สวยงาม ความสวยงามของวัดร่องเสือเต้นก็คือ โดดเด่นด้วยสีน้ำเงินตัดกับสีทองค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ อันนี้คืออยู่ด้าน ถ้าเข้ามาก็จะอยู่ด้านขวามือ เราก็สามารถเดินชมเดินซื้อ นี่ค่ะ ความสวยงาม ก็เก็บ ภาพเป็นคลิปวิดีโอมาให้ชมค่ะ กับการมาวัดร่องเสือเต้นครั้งแรกก็ ยังไม่ ได้ทราบรายละเอียดว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ ก็พาชมความสวยงามเท่าที่เก็บภาพมาได้ค่ะ ตรงนี้ตลอดแนวก็คือเป็นร้านค้า ก็มีของขายประมาณนี้ค่ะ ตามที่เห็น สุดจากร้านค้าก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ แล้วก็มาเก็บภาพด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านประตูข้างหลังของวัดค่ะ ก็มาเก็บความสวยงามมาให้ได้ชมเช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นเจดีย์นะคะ นี่ตรงทางเข้าของด้านประตูข้างหลัง ตรงลานตรงนี้ก็ อยู่หน้าห้องน้ำนะคะ ลาน พักผ่อน มีต้นไม้ เราก็สามารถมองภาพสวยงามมุมนี้ก็ได้อีกด้วยค่ะ พาชมบริเวณหน้าห้องน้ำ ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนได้นี่ค่ะ ตามโคนต้นไม้นี่มีเสียงโชคด้วย หน้าห้องน้ำก็มีการตกแต่งเป็นสวน เป็นน้ำตกนะคะ ร่มรื่นมากๆ นี่ค่ะที่นั่ง ก็เดี๋ยวไปเก็บภาพด้านหลังของ วิหารนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นวิหารหรือเป็นโบสถ์นะคะ เพราะว่าเป็นการมาครั้งแรก นี่ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ได้มีข้อมูลมา บรรยายนะคะ วันนี้ก็เป็นเจดีย์ค่ะ นี่ มีป้ายบอกว่าเป็นเจดีย์พระธาตุเกศแก้วค่ะ เก็บภาพกันเล็กน้อย นี่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ค่ะ ไว้มาใหม่มีคลิปต่อๆไปจะมีรายละเอียดมาอธิบายได้มากกว่านี้นะคะ วิดีโอนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ